วัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง เช้านี้เราก็เก็บผักได้แค่นี้นะคะ อันนี้มะละกอค่ะ มะละกอห่ามๆ สวยๆ นะคะ เราก็จะเอาไปขายนะ ลูกนี้ไม่ค่อยสวยแต่มันหวานนะคะ ลูกนี้ มะละกอเราหวานๆ ทั้งนั้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สุกขนาดนี้แหละ เอาลงจากต้นมันจะสวยมากเวลามันสุกนะคะ นี่ผักขี้หูด ผักขี้หูดก็ได้สองตะกร้านะ นี่ค่ะ สองตะกร้า อันนี้คือถั่วแปบนะคะ ถั่วแปบของเราก็มีหลายชนิดนะคะ มีหลายสายพันธุ์ แต่เราเก็บไม่หมดนะคะ เราจะเก็บไปวันละน้อย ถั่วแปบมันมีเยอะเกิน นี่ค่ะ ยังเหลือสลัดแดงกับสลัดเขียวที่ยังไม่ได้ไปตัด เดี๋ยวมัดผักแถวนี้เสร็จแล้วก็จะไปตัดสลัดแดงสลัดขาวกันนะคะ เฮ้ย สลัดแดงสลัดเขียว ไม่ใช่สลัดขาวค่ะ พูดผิดอีกแล้ว รีบเนาะ มันสายแล้วอะ เดี๋ยวจะไม่ทัน จะไม่ทันคนเอาไปขาย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปตัดสลัดเขียวกับสลัดแดงก่อนนะคะ ค่อยมามัดผักเนาะ ถ้ามัดผักก่อนเดี๋ยวมันจะช้าไป เดี๋ยวค่อยมามัดพร้อมกัน แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ